กดผิดไง กดตัวนี้ กูไปกดตัวหยุดไอ้เหี้ย มาครับ สวัสดีครับ ช่องบ่าวไทบ้านคนชุมแพครับพี่น้อง วันนี้ผมจะมาอ่อมไก่แหละ อ่อมไก่เมื่อคืนนี่แหละครับพี่น้อง เดี๋ยวบรรยายใหม่ เมื่อกี้มันกดผิด กดผิด ลงผิด มันกด นี่ครับ ไก่ ไก่วันนะครับ เครื่องในมัน แล้วก็ไก่ขาหนึ่งอะแหละ พวกเครื่องในมัน เดี๋ยวทุกนี้ผมจะใส่ทีหลังครับ พวกไข่มันผมใส่ทีหลัง เครื่องปรุงก็จะมี
เชฟพี่โซ่ไปเชฟรถหมดแล้วนะ
พริก กระเทียม ข่า ตะไคร้ ใบมะกรูดครับ นี่ครับ
ใส่กัญชาด้วยครับ ใส่กัญชาด้วย
โอ้ย จะพูดออกกล้องอะดิ ไม่ดี
เฮ้ย กัญชา
คนเขาดูทั่วโลกไอ้เหี้ย ช่องกูมันดัง
ค้าขายกัญชาไม่มีไม่อร่อยหรอก
นี่ครับ ใส่นี่ลงไป แล้วผมจะเอาไปคั่ว โทษทีอะไรครับ ที่มันตัดต่อเป็นครับพี่น้อง ก็ต้องเอาตามนี่แหละ ตัดต่อมันเป็น ก็ศึกษาอยู่ครับ นี่ครับ ใส่เครื่องนี้ลงไป เครื่องปรุงก็จะมีชูรสหลักๆ อุ้ย ดูดิ ใครเปิดมาดิ มึงเปิดชูรสครับ
ดูดิ เททีเดียวหกเลยนะ
ใส่ชูรสลงไป
ไอ้ที่เห็นเขียวๆ นี่ครับ เนี่ยอะไรรู้ไหม ก็กัญชา
นี่ครับ เบิ่งสีรส ผมว่าผมไม่หรอก ผู้ใดบ่ใส่บ่แซ่บ ผมบอกให้ นี่ครับ ของแท้นี่ แล้วก็เกลือครับ ใส่เกลือลงไป
แล้วใส่กัญชาเปล่า
ใส่เกลือลงไป
ใส่กัญชาไหม
นี่ครับ อ่อมนี่ก็ขาดไม่ได้คือนี่ครับ ใบผักอีตู่ครับผม ผักอีตู่ เดี๋ยวใส่ปลาร้าไปหน่อยนะ เดี๋ยวใส่ปลาร้าหน่อยนะ แกง แกงไม่ใช่ต้ม แกง นี่ครับ ใส่ปลาร้าหน่อยนะ บ่ต้องใส่หลาย
ใส่กัญชากี่ใบเนี่ย
ชาควยอะไรโง่เหี้ย กูถ่ายรูปมึงไม่พูดเหี้ยเลย กูถ่ายวิดีโออยู่ อันนี้ที่ใส่ทีหลังครับ นี่ไข่มันใส่ทีหลังครับ มันสุกง่ายพวกนี้ แล้วผมก็จะใส่นี่เลยครับ หน่อไม้ส้ม หน่อไม้ส้มต้องล้างให้ดีครับ หน่อไม้ส้มล้างให้ดี ล้างสามที่น้ำหมดละน้อง นี่ครับ นะครับ โอเค เดี๋ยวเราติดตามตอนผมไปคั่วครับ เราติดตามครับ มาครับ บัดนี้ หลังจากที่ผมปรุงเครื่องไว้แล้วครับพี่น้อง ผมจะเอาไก่มาคั่ว คั่วมันสุกนะครับ โอ้ย มีคนถ่ายให้ ยากเลยครับพี่น้อง โทษทีครับ คนไทยมือคนไทยมันก็เลยยากนะครับ หมอก็โอ้ย คนยากครับพี่น้อง นี่ครับ คั่วให้ไก่กับ คั่วให้ไก่มันสุกแล้วก็ค่อยเพิ่มน้ำพี่น้อง คั่วที่คั่วให้ไก่มันสุก นะเปิดเจ็ด คั่วไก่สุกแล้วก็ใส่น้ำครับ อันนี้ใส่ไทยเนี่ย ใส่ไทยได้ไข่มัน แต่สุดท้ายสุดคืออันนี้ครับ ผักอีตู ขาดไปเลยแหละแกงไก่ใส่ไม่สม ขาดไปได้พี่น้อง มันต้องคั่วไปเลยกัน คั่วไปให้ไก่มันสุกแล้วครับพี่น้อง ผู้ใดเข้ามาเบิ่งใหม่ก็อย่าลืมกด ฝากกดติดตามกด Subscribe ให้นะครับพี่น้อง ผมจะมีเมนูเฮ็ดให้เบิ่งเสมอครับพี่น้อง แต่โอ้ย มันไทยบ่หัดปานใดพี่น้องเอ้ย คั่วให้ไก่มันสุกครับ หลังจากปรุงแล้วเนี่ยคั่วไก่ให้ไก่สุก แล้วก็ใส่ นี่ลงไปเลย แต่ในไม้ส้มเราต้องล้างให้ดีครับล้างบ่ดีมันสิส้มโพด ล้าง3-4น้ำหมดแล้วเมื่อกี้นี่ ล้างแล้วก็ซิมผม นี่ครับ รอติดตามครับพี่น้อง เดี๋ยวผมคั่วไก่ให้มันสุกก่อน เดี๋ยวรอติดตามครับ นี่ครับ หลังจากที่คั่วสุกแล้ว อันนี้ผมใส่บักกอกนะครับนี่ ใส่บักกอกนะครับ สูตรป้ายบ้านของแพ้ ใส่บักกอกดิบครับพี่น้องนี่ครับ เดี๋ยวที่เห็นเบิ้ง นี่ครับ ใส่บักกอกดิบไปน้ำ หลังจากที่เราคั่วสุกแล้ว ผมจะใส่น้ำไปป่ะเนี่ย ใส่น้ำไปครับพี่น้อง ใส่น้ำเปล่าลงไป นี่ครับ เห็นปะ ใส่น้ำลงไปครับพี่น้อง นี่ผมใส่ประกอบผม เพราะเห็น เขาว่าใส่ประกอบไปเนี่ยไก่มันจะเปื่อยใช่ปะ เนี่ยไก่มันเปื่อย เดี๋ยวรอติดตามครับพี่น้อง เบิ่ง แต่ผมว่าแซ่บแล้ว ผมสิเบิ่งเมื่อกี้นี่ แซ่บแล้วครับพี่น้อง นะครับ แต่ว่าไก่มันเหนียวหน่อยอะ เดี๋ยวผมจะต้มให้มันเปื่อยๆ จักหน่อย ตรงที่หั่นบักกอนี่ใส่อีกครับพี่น้อง หั่นบักกอนี่สิ เดี๋ยวรอติดตาม รอติดตามครับ เดี๋ยวผมจะดูกัน มาครับ อันนี้คือสุกแล้ว เดี๋ยวผมจะใส่ไข่ไป ใส่ไข่ไก่ลงไปนี่ครับ เทลงไปเลย ใส่มันแตก ไก่แม่ไข่ครับ เมื่อคืนนี้นะครับ ใส่ลงไปแล้วครับ แต่อะไรมันแตกเนาะ แต่มันบ่แตกมันจะแกมเลยอะพี่น้อง ตอนนี้ออกบ่ได้แล้วครับ เคอร์ฟิวแล้ว กรุงเทพฯ ออกบ่ได้ครับ นี่ละ กินอยู่ในบ้านนี่แหละ กินได้อยู่ในบ้าน คนบ่ดอก เบิ่งไข่มันนะครับ ติดนี่ แต่มันไหลโพด ผมสิตักออกนะครับพี่น้อง ตักมันออก นี่ครับ ตักมันออกไป นี่ ให้เบิ่งไข่เมื่อกี้เห็นปะ นี่ครับ ไข่มันเมื่อกี้นี่ นี่ครับ เห็นปะ รสชาติได้แล้วครับพี่น้อง รสชาติแซ่บหลาย แซ่บมากผม อันนี้ผมใส่บักกอไปพร้อมเลยครับ บักกอยังบ่เปรี้ยวบ่เป็นหยัง สูตรบ่าวไทบ้านเฮ็ดได้เบิดละ สูตรมั่ว แซ่บคือเก่าครับพี่น้อง แกงไก่ใส่หน่อไม้ส้ม นี่ มึงตับไงพี่น้อง มึงตับครับ มึงตับ มึงตับครับ ตับมันครับ ป๊าด ฮ้อนครับ กรุงเทพฯ ฮ้อนคักอีหลี สิเป็นลมเลย เหงื่อแตก เหงื่อแตกเลย เนี่ย ถอดเสื้อ ถอดเสื้อกัน ที่ว่านี่อีก <laughs> ฮ้อนคักอีหลีครับพี่น้อง กรุงเทพฯ นี่ อยากกลับบ้านหลายผมนะ กลับบ่ได้ <laughs> ทำใจแล้วครับพี่น้อง มันเป็นทุกอาชีพครับ อาชีพใดเป็นทุกอาชีพ ต้องทำใจครับพี่น้อง มันบ่แม่นแต่อาชีพผมหรอกผมก็รู้อยู่ ทุกอาชีพเลยอะลำบากเบิด ทุกอาชีพ ต้องทำใจ นี่ครับ แกงไก่ใส่หน่อไม้ส้มครับโอ้จังหอมเลยครับพี่น้อง ยังหอมเลยครับ เครื่องนี่ถึงมากเลยอ่ะหมูเห็ดอ่ะ นี่ครับ ลองเอาไปเฮ็ดสูตรผมเฮ็ดเบิ่งครับสูตรบ่าวไทบ้านคนชุมแพครับ ลองไปเฮ็ดเบิ่งเลยของกวงไข่มัน กวงไข่มันนะ บ่เฮ็ดได้เลยครับสูตรนี้ รับรองว่าแซ่บ แซ่บบ่แซ่บมันขึ้นอยู่ที่ผงชูรสหรือปะ <laughs> แต่ผมนี่ ผงชูรสบ่ต้องห่วงครับพี่น้อง ไก่สุดรอบผมใส่นี่ครับ นี่ตบท้ายเลย ใบ ผักอีตู่บ้านผมบอก บ้านผมเอิ้นผักอีตู่คนไทยก็สิเอิ้น ใบแมงลัก กับต้นหอมครับ ใส่ลงไปสุดท้าย นี่ครับใส่ลงไปเลย ตบท้าย นี่ ตบท้ายตบท้าย ผมใส่ลงไปแล้วผมปิดแก๊สนะครับ ปิดแก๊สไปเลย แก๊สครับพี่น้อง แล้วก็คนอย่างน้อย โอ้หอมครับหอมมากอีหลีหอมครับ มันไข่มันนะ โอ้โห ไก่เมื่อคืนเนี่ย เฮ็ดไก่ใต้น้ำเหมือนโคตรแซ่บเลยเมื่อคืนนี่ก็ได้ ไก่น้ำ เดี๋ยวผมจะชิมให้เบิ่งเลย ไข่มันลูกนี้ผมจะชิมให้เบิ่งเลยพี่น้อง เดี๋ยว ชิมให้เบิ่งนะครับ นะครับมันไข่มัน แต่ว่าต้องปอกก่อน ปอกก่อนมันฮ้อน โอ้ลูกใหญ่โพดเอาลูกน้อยก็ได้ ลูกน้อยดีกว่าลูกใหญ่โพด ลูกน้อยอยู่ไสวะลูกน้อยแตกหมดละ เอาลูกนี้ละ ลูกน้อยแตกหมด บ่เป็นหยังครับ เดี๋ยวปอกกันครับ ปอกกัน เอาวางตรงนี้ก่อน วางตรงนี้เลย นะครับ ไข่ครับ ไข่ ไข่ ไข่เมื่อวานนี่แหละที่ผมหมกหม้อไก่เมื่อวานนี่ แต่เครื่องในผมบ่ได้เฮ็ด ผมเอามาเนี่ย แกง ก็เอามาแกงใส่ผสมมื้อนี้แหละครับ ไข่มัน เดี๋ยวมันก็ฮ้อน ฮ้อนอยู่ คลิปผมตัดต่อบ่เป็นครับ มันต้องตามนี่แหละ เว้าจาหยังบ่สุภาพก็ขอโทษหลายครับพี่ เว้าจาหยังบ่สุภาพก็อย่าถือสานะครับ เว้ากับหมู่กับพวก <laughs> คือ คนต่างจังหวัด นอกจังหวัด ต่างประเทศ นอกประเทศ มากินนำผมได้ครับพี่น้อง แต่ตอนนี้บ่ต้อนรับบ่ได้ตอนนี้ <laughs> เคอร์ฟิวครับพี่น้อง เคอร์ฟิวครับ อยู่กรุงเทพฯก็ออกไปบ่ได้ หม่องใดก็ได้ เดี๋ยวกินให้เบิ่ง ไข่ไก่บ้านครับพี่น้อง ยังแซ่บนะครับ มันเป็นมันเลยอะ มันครับ สุดยอดพี่น้อง สูตรผงนี่บ่ต้องห่วงครับ ผู้ใดเข้ามาเบิ่งใหม่ก็ฝากกดติดตาม กดซับสไครบ์นะครับพี่น้อง เป็นกำลังใจให้ครับ ทุกคนล่ะ ผู้ใดเฮ็ดช่องก็บอกผม กดติดตามให้ทุกคนครับน้อง เบิ่งตอนนี้ นี่ครับ นี่คือเสร็จแล้ว นี่ครับ เห็นไหม แกงไก่ใส่หน่อไม้ส้มผม สูตรบ่าวไทบ้านคนชุมแพนะครับ สุดยอดมาก โอเคครับ ขอบคุณหลายที่เข้ามาเบิ่งครับพี่น้อง บ่ติดตามก็บ่เป็นหยัง ก็ขอให้เข้ามาเบิ่ง <laughs> ขอบคุณหลายครับ เดี๋ยวมื้ออื่นเบิ่งคลิปว่าบ่าวไทบ้านคนชุมแพสิเฮ็ดคลิปอิหยัง แนวกินอิหยังมาให้เบิ่ง โอเคครับ มื้อนี้ขอบคุณมากที่เข้ามาเบิ่งครับ สวัสดีครับ